ดึงตัวเนี้ย
อ๋อก็จะไปก่อไม้ข้างเอา
เนี่ยมาดูข้างในเลย
นะ
ดึงไว้ดึงกันไว้อย่างเดียวอันนี้ก็ใส่เสาต้นแล้วก็ทำคานนี่
อ๋อ เอาเอาไอ้นี่ดึงคานไว้เฉย อ๋อแล้วก็ทำคานตรงนี้
อืม
ตรงนี้มันไม่มีเอ็น
ตรงนี้จะไม่มีตรงนี้ก่อมาแล้วก็จับเสียมเลย
อันนี้ก่อมาเฉย
ก่อมาแล้วก็จับเสียมเลย
จะก่อมาจับเสียมเอาไม้ไม้หลอกวงกบเฉย
ๆอันนี้อันนี้ไม้มัน
อ่า
ๆอ่า
อันนี้เป็นไม้มันไอ้นี้เฉยๆก็เลยเอามาวาง
อันนั้นมันหลอกไปเฉย
แต่บานข้างนี้ไม่มีเอ็นใช้ใช้นี้อันเดียว
ไม่มีเหมือนกันก็คือใช้ตัวบนเนี้ยดึงดึงเป็นตัวประคอง
เหมือนตัวคาน
อ่า อันนี้ก็มาจากคานบน
อืม
อ่า
อ๋อวันนั้นไม่ได้เห็นในตัวนี้ ไอ้นี่กันแกว่งแล้วก็มีลูกล้ออีกข้างหนึ่ง
อ่าแล้วอันนี้เขาเรียกบังคับ
อ่าล็อกล็อกกรไว้
อันนี้บังคับ
ถ้า
บังคับให้มันแกว่ง
นี่เป็นลูกล้ออ่ะ
ถ้าเราเป็นบานสำเร็จเขาจะทำให้เรา ถ้าเราเป็นแบบหนูสั่งบานสำเร็จที่เป็นแบบบานเลื่อน
อันนี้มันกันแกว่งกันเลื่อนกัน
ประกอบ
อืม
กันนี่
มันก็เราก็จะไม่ต้องทำพวกนี้ไงแต่
กันไหลเลยเนี่ย
ครับ
มันกันมันโยกอย่างเดียว
นี่เขาสั่งมาจากแพร่เนี่ย
นี่ไปดูว่าจะกำแพงจะซื้อเลย
กันมันโยก
กลับมาสี่ห้าทุ่ม
ที่
ได้นอนตีหนึ่งต่างหากล่ะ ถึงเที่ยงคืน
ที่ไม่นั่นไง
แล้วใส่ไม้นี้วะเนี่ยในบ้าน
ฮะ
ฮะ
ใส่ไม้ ใส่
อันนั้นแพงนะจะบอกให้
อันนี้มันกันเวลาเราถูบ้านไง มันจะไม่เปื้อน
เนี่ยตัวเนี้ยถ้าถ้า
ลอกเป็นจังเลยที่บ้านหนูอะ
ถ้าเองแต่งอะนะ
เออ ก็เลยใช้
เองแต่งแค่นอกบ้านตรงนี้พอในบ้านเองใช้
คีบ
ดูห้องเอ็มมาสวยมากดูประตูห้องน้ำห้องเอ็มอะ
ในบ้านใช้นั่น
เนี่ยในบ้านใช้แค่สี่รอบก็พอ
ใช้สีลอกอ่า
เพราะว่าไอ้ถ้าเองอยากประหยัดนะถ้าไม่อยากประหยัดเองก็ใช้แบบ
นี่
ไม่ใช้นี่หมด
เดิม
บอกให้เอาประตูอย่างนี้เห็นไหมสวย
ก็ได้ เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันจะซื้อกาวกับตะปูคอนกรีต
เออ
อืม
กาวกับกาวแปะไปก่อนแล้วจะปูคอนกรีตตอกอัดเข้าไป
อ่า อ่าใช่
อ่า
มันจะไม่มันจะไม่เด้งออกมา
เนี่ยถ้าถ้าเรานอกบ้านเราอยากให้ดูด้านเราก็ใช้ตัวเนี้ย
ไม่ใช่เนี่ยล็อกตะปูคอนกรีตเป็นจุดเป็นจุดเฉย
อืม
เออ
ครับ
เหมือนลอกอะ
นี่ก็กาวฉีด
จะได้สนิท
กาวฉีดก่อนแล้วก็แปะ
ห้องน้ำแต่ห้องน้ำอีกก็ของลดราคากัน
แพงไหมเนี่ยประตูอะ
หลักพันน่ะ
วันนั้นอัพซื้อพันห้า
ไอ้นี่สำคัญที่สุดคือตัวที่เราจะร้อยลงมานี่แหละ
จำไม่ได้ว่ะ
พันเอ้ยพันแปด
มันเพื่อจะดึงตัวนี้ไม่ให้มันทรุด
ถ้า
เพราะว่าเราจะต้องยิง
อ่า
ถ้า
รางด้วย
ลองลองถ้าเป็นในห้องส่วนตัวก็แบบนี้ก็ได้ไม่ต้อง
เราต้องยิงรางยึดติดกับตัวเนี้ย
ดึง สำคัญคือคานบน
ใช่เพราะว่าช่วงมันกว้างไง
ดึงไว้ไม่ให้มันทรุด อ่
ช่วง
หมดไป
า
มันกว้างก็ต้อง
กี่แสน
ครับ
ดึงดึงดึงคานตัวนี้กลับไว้
แล้วไม่รู้นะ กู้มาล้านห้า
เพราะอนาคตถ้าเกิดเราไม่ดึงเนี่ยไอ้ตัวนี้มันจะ โอกาสที่จะหลุดเข้ามา
สุดลงมาแล้วรางเราก็คด
อ่า ใช่
ก็เสียเลย
เพราะอนาคตมันมีโอกาสอยู่แล้วว่าบ้านเรามันไม่ตีเข็มไง
อันนี้ฝ้าลอย
อืม
อืม
ก็พี่หยดก็ทำด้วยนะฝ้าทำ
ครับ
ฝ้าลอยฝ้าลอย
เอง ฝ้าแขวน ถ้าเราต้องประหยัดเราก็ต้องใช้แบบนี้แหละ
ที่บ้านมันแตกไงฝ้ามันแตก
ฝ้า
ก็อร่อย มันแยะออก
อ๋ออันนี้ก็คือมาแปะหลอกไว้เฉยๆใช่ไหมพี่หยดเนี่ย
หลอก
แต่หลอก
คิดว่าเป็นวงกบจริง
ทำหลอก
หลอกหมด
จริงๆก็คือปูนแผ่นเดียวแล้ว
ใช
อืม
ก็เอาไม้มาเถิ
่
แล้วมาแต่ง
นกันเป็นเกล็ดแล้วนี่มาแปะหลอก
เออ
หลอกเอาของเหลือใช้มาหลอกมัน
นี่ก็ตะปูคอนกรีตตีตีสองหัวท้ายหัวท้ายอย่างเงี้ย
อ่าตีปิดไว้
เจาะ เออ
เนี่ยเห็นแล้วเห็น
อ่า
แล้วก็เอามาทับทับทับอย่างเงี้ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย
ตะปูไหมน่ะ
อ่า
แต่ว่าเราจะตีนี่ตีนี่แล้วพออีกแผ่นมาปิดมันจะไม่เห็นแล้ว
อ่า
อีกแผ่นมาเกิดมันจะไม่เห็นแล้ว
หลอกทั้งนั้นแหละ
หลอกหมดอันนี้ก็หลอกอันนี้ก็หลอก
ตัวกบหลอกไงผมบอกเฮ้ยมันต้องมีวงกบไง
นี่ก็ นี่ก็หลอกพี่ก็เอาไอ้คานหน้าบ้าน
วันนั้นยังไม่ได้มือจับประตูไหม
อย่าง
เสือเหรอโอ้โห
ไปเที่ยวแล้วเหรอบิวอ่ะ
ไปพิโลก
เมื่อคืนต้องตรวจโควิดกันนะกลัว
ตรวจก็เจอที่โควิดไม่ตรวจก็คือไม่เจอ
ฉันหน้า
สบายใจ
ไม่ได้อะ
ไม่กล้าให้แย่เลย
เอ๊ะตัวนี้ตอนแรกอะตอนแรกตามแบบอะมันทาสีแต่พี่ยังไม่เอา
เพราะว่า
อ่า
มันจะทาสีป่าเออเป็นเนื้อ
อ่าเป็นเนื้อเดียวกัน
ไม่ได้ถ้าเราเราถ้าเราไม่ตรวจนะแต้ว
เดียวกัน
แล้วถ้าเกิดลูกเราเป็นหรือใครเป็นที่มาเขาก็ด่าอีก ยังไงก็ต้องตรวจ ไอ้บิวไม่ได้นั่นพี่ให้ตรวจน้ำลายไอ้บิวไม่ยอมแหย่เหมือนกัน
เพราะถ้าบานใหญ่ขนาดนี้นะแล้วแล้วใช้แล้วใช้บานปิดเปิดนะมีโอกาสตก
บานตก
บานมันตก
อันนี้บานเท่าไหร่ครับเก้าสิบหรือร้อย
แปดสิบ
แปดสิบใช่ไหมแปดสิบก็เมตรหกสิบ
แปดสิบ
อืม
มันก็
เมตรหกสิบตรงนี้ก็จะเหลือประมาณเมตรห้าสิบ
ถ้าเราประยุกต์อะมันก็มันก็ประหยัดตังค์เราได้เยอะ แต่ถ้าเราไม่ประยุกต์ก็ จ้างอย่างเดียวก็ไม่ไหวอะ
<laughs>
ฟางหน้าบ้านเองเอาแบบไหนพี่ไปถามราคาแล้วไม่ไหว หน้าบ้านอ่ะพี่ก็เลยต้องใช้แบบนี้กัน
ที่บ้านหนูอย่างนี้แหละ
เพราะว่า
อันนี้ก็คือสมาร์ทบอร์ดใช่ไหม
เริ่มจะร่วง แล้ว เริ่มจะร่วงแล้ว
สมาร์ทบอร์ด เอาไม้เก่าอ่ะมายิงทำเป็นโครงอ่ะ
อ่าโครงเป็นโครงไม้ แล้วก็ปู
เพราะว่าเห็นที่เขาแขวนกันแล้วมันมันร่วง
มันทำแขวนไม่ได้
หมายังไม่ได้กวาดบ้าน
อ่า อันนี้หลอกมาเป็นบัวเสา หลอกซะสวยเลย
หรอ
ลอกมันแหละ
<laughs>
ก็ที่
เสามันตอนแรกเสามันโค้งถ้าเสาไม่โค้งจะเอาทำเล็กกว่านี้
อ๋อ
แต่เนี้ยเสาอะปลายกับต้นนะเวลาเราดิ่งกันแล้ว
เสามันหนีอะ
อ๋อ
มันหนีกันนะ
หนีกันเยอะ
เออมันหนีกันเพราะเสาเดิม
ก็เลยต้องเสริมเสาให้เต็ม
ก็เลยเอาเสามาปิดปิดหัวปิดท้ายให้มันได้มันก็เลยจะใหญ่หน่อย
แต่บ้านใหม่ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกบ้านใหม่มันง่าย
อ่า อลังการ นี่หมายถึงอะไรเนี่ย <laughs> ถือว่าอลังการอย่างสตึกเลย
เรื่องอลังการ เนี่ย
<laughs> เสาอย่างตึกอะ
ตีนมันอยู่นี่อย่างเงี้ย ตีนมันอยู่นี่อย่างเงี้ยปลายมันอยู่โน่นเนี่ยมันหนีกันไงมันก็เลยต้องก่อให้ปิดให้ไม่ให้เห็นเลยอย่างเงี้ย
อ่า อ่าครับ
ไม่ให้เห็นไม่ให้เห็นเสาข้างในว่ามัน
ว่ามัน
เบี้ยว
ยังไม่ได้ทำไงประตูอะ
แต่
ยัง
ทำกี่ตารางแล้วถึงใหญ่อะมัน
ร้อย center เสาร้อยสี่สิบสี่แต่ช่างคมเขาคิด หลังคาตก
อ๋อคิดเอาหลังคาเอาหลังคา
กลายเป็นร้อยเก้าสิบอืม ใช่
อันนี้ก็อันนี้ก็ร้อยห้าสิบกว่าแล้วบ้าง
เสาต้องยี่สิบสี่ต้นของผมให้ยี่สิบต้น
อืม
อ๋อแต่แต่ระยะห้องใช่ไหมอ๋อ
ระยะมันแคบกว่าไง
ระยะแคบกว่าอันนู้นสามจุดห้าคูณสามจุดห้า
อืม
มีมีแถวท้าย
เพราะมันเอาเนื้อเดิมอ่ะเอาเสาเดิมอ่ะอันนี้มันสามเมตรเองอ่ะสามเมตรแล้วก็สามเมตร
อ่า ครับ ครับแถวสุดท้ายผมก็ใช้แค่
มีล็อกเนี้ย
มีล็อกนี้ล็อกเดียวที่สาม
สามเมตร
มี
เมตรห้าสิบ
มีล็อกนี้ล็อกเดียวนอกนั้นสาม
อ่า อ๋อล็อกนี้สามเมตรห้าสิบล็อกนี้สามเมตรหมด
เออนั่นสามเมตรสามเมตรเสา
อ๋อ
สองล็อกเนี้ยสามเมตร
เดิมไง
อ๋อเก้าเมตรครึ่ง
อืมเก้าเมตรครึ่ง
อืม
เดี๋ยวนี้ราคาเท่าไหร่นะอาร์ตบอก ธรรมดาหรือสีที่ว่าหมดอะ
อะไรนะ
หลังคาในยันซีละ
อ่าเมทัลชีตลานสักบูสโคปสีฟ้าศูนย์จุดสามห้าเมตรละร้อยเก้าสิบ
อ๋อแพงอยู่แล้วถ้าสีอ่ะ
<laughs>
ถ้าสีแล้วหนา
สีแล้วนะ
ครับ
แต่ของพี่ตอนนั้นไม่ถึงนะเก้าสิบบาทขึ้นมาเป็นร้อยเหมือนกันนะ
เมตรละร้อยเก้าสิบ
สมัยนั้นทำเก้าสิบบาทเอง
เนี่ยเก้าสิบบาทเนี่ย
สามจุดห้า
ผมเอาไปทำหลังคาลงรถอะที่ไม่มีสีนะเป็นแบบเนี้ยนะ
เออ
บางที่สุดเลยศูนย์จุด
นี่ก็บางสุด
สองสาม แปดสิบสามแล้ว <laughs> ผมนั่นนะ
ตอนนั้นหกสิบกว่าบาทเองนะ
อ่า
ตอนเอามาทำอ่ะหกสิบกว่าบาทหกสิบห้าหรืออะไรเนี่ย
ครับ
ตอนมาทำลงรถ
โอ้โหขึ้นเยอะเลยตอนนี้พอน้ำมันขึ้นอะไรขึ้นขึ้นหมดเลยปูนจากลูกละร้อยสิบร้อยสิบห้าร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบห้าแล้ว
แบบ คิดดูดิพี่แบบโอ้โหตอนนั้นทำบ้านหลังเนี้ยแค่เก้าสิบบาทอะ
<laughs>
แล้วไปเป็นสี่ด้วยนะแค่เก้าสิบบาท
อ่า